ครับผมครับวันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของการทำ โปรโมชั่นของหนังสือของเรานะครับ หลังจากที่เราทำการ Publish ออกไปแล้วนะครับ มีการรีวิวเรียบร้อยแล้วก็ขึ้น ขายได้จริงแล้วนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ตอนนี้ตรงเข้าไปที่ Amazon KDP เลยนะครับ .com เลย แล้วก็ sign in เข้าไปนะครับ เวลาเรา sign in เข้าไปเนี่ยหน้าแรกที่จะเจอคือหน้า Bookshelf นะครับ มันจะเป็นหน้า มาตรฐานนะครับที่จะ บอกเราว่ามันเป็นแดชบอร์ดนะฮะบอกเราว่าเรามีหนังสืออยู่ใน Amazon อีกกี่เล่มนะครับ ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วเราก็ ในการทำโปรโมชั่นเนี่ยเราจะมาตรงที่ KDP Select นะครับ แล้วก็ Manage Benefit นะฮะตัวนี้ มาได้อย่างไรนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ค่อยทันก็ครั้งที่แล้วที่เราเอาหนังสือเรา submit เข้าไปเนี่ยเราเช็คตรงที่ว่าเราจะเข้าโปรแกรมของ KDP Select ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะแจกหนังสือได้นะครับ เป็นระยะเวลามัน 5 วันนะครับ ภายในระยะเวลา 90 วัน แล้วก็เข้าโปรแกรมเรื่องของการยืมหนังสือแล้วเราได้เงินนะครับ จากกองทุน KDP Select ด้วยนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของการตั้งราคานะครับ ที่มันสามารถจะตั้งราคาได้ หลากหลายกว่าที่เราจะไม่เอาเข้า KDP Select นะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเราเข้าแล้วเนี่ยภายใน 90 วันเนี่ยเราห้ามเอาหนังสือเราไป ขายที่อื่นนะครับ ไม่นั้นเราก็รอได้นะครับ นี่เป็นปัญหานะครับ นี่เราตรงนี้นะ KDP Select เนี่ยเราจะเข้าไปที่ Manage Benefits นะฮะ ของหนังสือของเรานะครับ ถ้าใครมีหลายเล่มก็เลือกตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการทำโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้มันจะมีอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือการลดราคานะครับ กับการแจกฟรีนะครับ นี่เราเริ่มที่การแจกฟรีนะครับ ตัวลดราคาผมก็ยังไม่ได้ศึกษามากนะครับ ว่ามันมีเทคนิค อย่างไรบ้างเพราะมันเพิ่งมานี่เองนะครับ แต่แจกฟรีเนี่ยพอเราเลือกปุ๊บเราก็ไป create free promotion นะครับ เราก็เลือกนะฮะว่าเราจะเริ่มวันไหนนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับไม่วันพฤหัส อ๋อวันนี้วันพุธนะครับ แต่ว่า เริ่มแจกได้วันพฤหัสนะครับ ผมก็แจกวันพฤหัสนะฮะแล้วก็ ไป ขอเป็น1วันดูก่อนนะครับ แจกฟรี1วัน เราสามารถแจกได้5วันนะครับ ในระยะเวลา90วัน นะครับ อาจจะเว้นไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ แจกอีก2วันนะครับ แล้วก็เว้นอีกช่วงหนึ่งมันมีสูตรอยู่หลายสูตรนะครับ ถ้าเราตามดูตามเว็บไซต์ที่เขาแชร์นะครับ มันก็มีหลากหลายนะครับ ทีนี้ที่ผม แจกฟรี1วันก่อนเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่า ผมคิดว่าแจกฟรีไปแล้วเนี่ยวันศุกร์เนี่ยผมน่าจะพอจะได้ขายบ้างนะครับ ผมก็เลย ยั้งไว้ก่อนเพราะส่วนใหญ่หนังสือได้ขายวันศุกร์ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยผมก็จะแจกยาวเลย นะฮะแล้วก็ แจกสัก 2-3 วันนะครับ แล้วก็มาเว้น แต่วันศุกร์นี้จะเป็นวันโอกาสทองพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าคน เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะอยู่บ้านอ่านหนังสือกันนะครับเขาก็จะค่อนข้างจะหาหนังสือวันศุกร์นะครับ นั่นผมเลยยังไม่ขอ แจกวันศุกร์นะครับขอเริ่มสักวันหนึ่งก่อนนะครับ ก็ไป save เลยนะครับ ทำไมเราต้องแจกฟรีนะครับลืมอธิบาย เราแจกฟรีเนี่ยเพื่อให้คน ได้มาอ่านของเรานะครับ แล้วก็ได้มารีวิวให้เราบ้างนะครับ มีการพูดคุยถึงบ้างนะครับเป็นที่รู้จักนะครับ โดยเฉพาะตัวสำคัญเลยคือเดี๋ยวเราจะเอาไปโปรโมทด้วยการ submit ไปยังเว็บไซต์ที่ มีคนที่เขาชอบรีวิวหนังสือให้เรานะครับ วิธีการนะครับตอนนี้ใครอยากจะเพิ่มวันเนี่ยก็สามารถจะเพิ่มได้เลยนะครับ โดยการคลิก create new promotion แล้วก็ กำหนดวันต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ วิธีการ submit หนังสือเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คงไม่พ้นตัว Fiverr เหมือนเดิมนะครับ เราลองไป ดูเรื่องของการโปรโมทนะครับ Kindle ก็จะรวมหลาย ๆ วิธีเลยนะทีเดียวนะครับ ทั้งการโปรโมทโดยการ submit ทั้งการโปรโมท วิธีอื่นด้วยนะครับ วิธีการคือเนี่ยโปรโมท Kindle แล้วก็ไปที่ High Rating นะครับ <coughs> แล้วก็ไปดูนะครับ1นะครับก็คือดูว่าคน นะครับคน ใช้เขาเยอะ 951 เห็นไหมครับ แสดงว่า มันได้ผลนะครับ แบบนี้ 89 นี่ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ก็เยอะนะพูดถึง 89 เนี่ยก็น่าลอง นี่ครับแล้วก็ 96 เห็นไหมครับ เนี่ยลองดูคนที่ มีคน ซื้อเขาเยอะๆ มีคนจ้างเขาเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ลองดูก่อน นะก็แนะนำว่าควรจะลองทีละ อย่างนะครับ แล้วดูว่ามันได้ผลไหมนะครับ แล้วจะได้เลือกได้คราวหน้าว่าควรจะหรือไม่ควรจะ เพราะบางที กลุ่มคนที่เขาเอาหนังสือเราไป โฆษณาให้เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่ม ที่ชอบอ่านนิยายมากกว่านะครับ ในส่วนของหนังสือ non-fiction เนี่ยหรือว่าในหนังสือกลุ่ม non-fiction เองก็มีอีกหลายกลุ่มนะครับ อย่างเช่นเรื่อง ทำอาหารนะครับ เรื่องจิตวิทยา เรื่องพัฒนาตัวเอง เรื่องการ make money ต่างๆ ก็จะมีอีกหลายกลุ่ม บางทีเราอาจจะไม่ถูกกับ กลุ่มคนที่อยู่ใน list ของเขาก็ได้นะครับ ก็ลองไล่ดู ลักษณะของการโปรโมทเนี่ยข้างล่างก็มีนะฮะ459 เนี่ยก็น่าสนใจ ในการไลฟ์เอา traffic เข้าไปอย่าง หน้าเว็บ Amazon เราแค่นั้นเองนะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลไหมนะครับ ก็ลองดู ไล่หาดูนะครับ สังเกตเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างว่าทำไมเราจะต้องแจกฟรีนะครับ เนื่องจากว่าการโปรโมทเนี่ย Kindle ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ เนี่ย ฟรี Kindle Book เห็นไหมครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่ติดตามว่า Kindle วันนี้จะแจกหนังสืออะไร แล้วก็ผมก็ชอบโหลดตัวฟรีนั่นแหละมา อ่านนะครับ ก็สะสมไว้ได้เยอะพอสมควรก็มีคนแบบนี้เยอะนะครับ แล้วก็ถ้าคนที่เขาดีๆหน่อยเขาก็จะอ่านแล้วเขาก็จะเอาไปโฆษณาให้นะครับ หรือกลับมารีวิวให้เรานะครับ ซึ่งสำคัญมากนะฮะเวลา เรื่องของการรีวิวนะครับ เราลองมาดูนะครับ ตรง Bookshelf เรานะครับ แล้วเราก็ เข้าไป ดูที่ Store เรานะครับ ว่าหนังสือเราที่ขายเนี่ยดูใน Store ของอเมริกาแล้วกันนะครับ <laughs> นี่นะ ก็จะมีคนมารีวิวให้นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนรีวิวเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ นี่พอมีคนรีวิวปุ๊บเนี่ยคนที่ตัดสินใจจะซื้อเนี่ยมันจะง่ายขึ้นยิ่งถ้าเรามีรีวิวกันเยอะๆนะครับ หลายๆคนมาช่วยกันรีวิวเนี่ยมันก็จะ ทำให้หนังสือเราเนี่ย ได้ขายง่ายขึ้นนะครับ ก็ ตัวนี้ผมมีคนรีวิวแล้วนะครับ แล้วก็มีลองดูที่ตัว report เองเนี่ยก็จะเห็นว่าหนังสือที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยได้ขายแล้ว 2 เล่ม นะครับ ตัวนี้ไม่ได้จ้างซื้อนะครับจริงๆมีเทคนิคของการจ้างคนมาซื้อของเราด้วยนะครับ เพื่อทำการมันจะสร้างกระแสนะครับ อันนี้แต่นี่ไม่ได้จ้างนะครับยังไม่ได้เริ่มทำโปรโมท มันขายได้เองนะครับ ผมก็ยัง ทึ่งๆอยู่ว่ามันก็ขายได้เร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่า keyword ก็คงจะดีพอสมควรนะครับ วิธีการเช็ค keyword นะครับว่าดีหรือเปล่าเนี่ยให้เราลองเข้าที่ Amazon นะฮะแล้วก็ลอง search keyword ที่เรา ทำไว้นะครับ อย่างผมเป็น Home Business หรือเปล่า นะครับ Plan นะครับ ลองดูว่า พอปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเวลาคน search เข้ามาเนี่ยหนังสือเราอยู่อันดับที่ 3 เห็นไหมครับ ก็แสดงว่า keyword ก็ดีพอสมควรนะครับ ในหนังสือกลุ่มนี้เนี่ยที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย มีคู่แข่งเราหรือเปล่านะครับ สมมติว่าคนเขาสนใจเรื่อง การทำ business จากที่บ้านนะครับ แล้วก็การจะมี business plan เนี่ย นี่ก็ไม่ค่อยตรงนะครับ อันนี้ก็เป็นจิวเวลรี่ไปซะนะครับ แม่ของผมก็จะตรงนะเห็นไหมครับ อยู่อันดับ 3 แต่ราคาค่อนข้างสูง อันนี้ 4.99 เนี่ย เนื่องจากว่า เวลาเราซื้อ ในประเทศไทยเนี่ย มันจะบวกอีก 2 เหรียญนะฮะในการ คิดค่าส่ง นะครับ คิดค่าดาวน์โหลดนี่แหละฮะ จากเว็บไซต์ Amazon เนี่ยแพงกว่า เวลาอยู่ในอเมริกาเนี่ยเห็นว่าที่แรกผมขายอยู่แค่ 2.9 นะครับ จริงๆแล้วเราขายแค่ 2.9 นะครับ แต่ว่าพอ มันมาตรงนี้มันโชว์เป็น 4.99 นะครับ ก็เหมือนกัน ในเว็บอื่นที่ราคานี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเป็น key ที่ตรงกับเรานะครับ เพราะ start business from home เหมือนกันนะครับ how to make money เนี่ย โอเคฮะคู่แข่งทั้งหน้าผมเนี่ย ถ้าเกิดคนที่เขาต้องการที่จะ start business จากที่บ้านนะครับ แล้วเขาอยากจะมี business plan เนี่ย ก็เห็นไหมอยู่อันดับ 3 ก็น่าจะ พอ มีลุ้นนะครับ ว่าจะได้ขายจาก keyword คำนี้นะครับ โอเค นี่ก็มีแค่นี้ครับ ลองดูนะครับ อันดับแรกก็คือ ไปตั้ง manage benefit ก่อนนะครับ แจกฟรี กี่วันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราลองทดลองดูนะครับ แล้วก็ลอง ดูว่าแบบไหนได้ผลนะครับ ทั้งแจกวันไหน แจกวันจันทร์ แจกวันอังคาร หรือแจกวันศุกร์ บางคนก็แจกวันศุกร์นะครับ ก็ คือกลับเลยวันศุกร์นี้แจกก่อนศุกร์หน้าถึงจะได้ขายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะฮะหรือลอง search อินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับ ก็มีคนแชร์ ประสบการณ์หลายๆแบบอยู่นะครับ ว่าเทคนิคไหนถึงจะดี ก็ลองทดลองกันเองนะครับ กับ ส่วนการโปรโมทนะครับ แล้วก็ง่ายๆ แล้วก็จ้าง Fiverr นี่แหละนะครับ ในการโปรโมทเรานะครับ วิธีการเลือกก็เลือก High Rating ก่อน แล้วก็เลือกคน เลือกตัวกิ๊กที่มันมีคนใช้งานเขาเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นการการันตีว่ามันน่าจะได้ผลนะครับ แต่อย่าลืมว่าส่วนใหญ่ Kindle จะเป็น fiction มากกว่า คือว่าเป็นนวนิยายมากกว่านะครับ ในส่วนของฝรั่งที่เขาเขียนนะครับ non-fiction เนี่ย บางทีไปโปรโมท ในรูปแบบของเขาแล้วมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องทดลองเองนะครับ หนังสือในหมวดแล้วด้วยนะบางทีเราทำหมวดอาหารเนี่ย หมวดสุขภาพเนี่ย หมวดการเงินเนี่ย มันอาจจะ โปรโมทในกลุ่มพวกนี้อาจจะได้ผลไม่ได้ผลแตกต่างกันนะครับ ก็ เลยต้องทดลองกันเองนะครับ ถ้ามันได้ผลแล้วเนี่ยก็จับไว้แล้วก็ repeat ซ้ำแค่นั้นเองนะครับ ตอนช่วงแรกอาจจะต้องใช้งบประมาณในการทดลองเยอะนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจบตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองทดลองดูกันนะครับ แล้วผมก็จะทดลองเหมือนกัน และได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ขอบคุณครับผม